Yes, I can see ya. 'Cause every girl here wanna be ya.
กลับมาในช่วงนี้นะครับข่าวต่างประเทศเราไปเริ่มข่าวแรกกันก่อนเลยสำหรับข่าวคราวของมาเรียนะครับที่ดอนเคยนำเสนอไปเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เป็นหนูน้อยฟิลิปปินส์วัยแค่ สิบ ปีเท่านั้นนะครับมีความสามารถพิเศษมากๆเลยเธอสามารถ cover เพลงของ Lady Gaga ได้ไพเราะทีเดียวแล้วก็เรียกได้ว่า YouTube นะครับเว็บไซต์ชื่อดังเนี่ยแทบแตกนะคุณผู้ชม วันนี้ดอนก็เลยมีภาพคอนเสิร์ตนะครับที่สาวน้อยมาเรียไปร่วมร้องเพลงกับ Lady Gaga นะครับที่โตรันโตจะเป็นยังไงบ้างนั้นเนี่ยไปชมกันเลยครับ หลังจากที่โด่งดังใน YouTube มาตอนนี้ฝันของหนูน้อยมาเรียอารากอน ชาวฟิลิปปินส์วัย สิบ ปี ก็ได้กลายเป็นจริงแล้ว เมื่อเธอได้ขึ้นร้องเพลงบนเวทีร่วมกับเลดี้กาก้านักร้องสาวขวัญใจของเธอ เดินตามรอยซูเปอร์สตาร์ในดวงใจ จนถูกเรียกว่าปีศาจตัวน้อยของเลดี้กาก้าไปซะแล้วสำหรับมาเรียอารากอนหนูน้อยวัย สิบ ปี ที่เลดี้กาก้าเคยปลื้มกับการร้องเพลง Born This Way จนร้องไห้ออกมา ซึ่งล่าสุดในคอนเสิร์ตที่โตรันโตแคนาดาเมื่อวานนี้ ทั้งคู่ก็ได้มีโอกาสขึ้นร้องเพลงร่วมกันบนเวทีท่ามกลางผู้ชมกว่า สองหมื่น คนที่ส่งเสียงเชียร์เป็นกำลังใจ ซึ่งกาก้าได้เชิญหนูน้อยขึ้นมาบนเวที แล้วกระโดดสวมกอดกันก่อนจะพาไปนั่งที่เปียโน ซึ่งกาก้าได้ให้หนูน้อยนั่งบนตักของเธอ เพื่อเล่นเปียโนเพลง Born This Way ในเวอร์ชันของหนูน้อย พร้อมกับกล่าวด้วยว่าตื่นเต้นมากๆ ที่มาเรียมาอยู่ที่นี่ในวันนี้ หลังจากนั้นเลดี้กาก้าเริ่มน้ำตาซึม เมื่อหนูน้อยมาเรียกล่าวขอบคุณครอบครัวและเพื่อนๆของเธอที่วินนิเพกรวมถึงคนดูกว่า สองหมื่น คน มาเรียอารากอนโด่งดังอย่างมากมาย หลังจากที่เธอโพสต์วิดีโอร้องเพลง Born This Way เวอร์ชันของเธอลงใน YouTube ซึ่งในเวลานั้นมีผู้เข้าชมกว่า แปด ล้านครั้งภายใน ห้า วัน โดยเวลานี้ยอดผู้ชมทะลุไปถึง สิบเจ็ดจุดหก ล้านครั้งแล้ว มาเรียโด่งดังภายในข้ามคืน และได้ให้สัมภาษณ์ออกรายการโทรทัศน์และวิทยุมากมาย หลังจากที่เลดี้กาก้าได้โพสต์ลิงก์วิดีโอดังกล่าวลงใน Twitter พร้อมระบุข้อความว่าฉันหยุดร้องไห้ไม่ได้เลย หลังจากได้ดูวิดีโอนี้ทางด้านมาเรียเองก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยว่าการแสดงในค่ำคืนที่ผ่านมา เธอมีเวลาได้ซ้อมกับเลดี้กาก้าเพียง ห้า นาทีก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มขึ้นเท่านั้น สุดยอดมาก ๆ เลยนะครับ ปรบมือให้เลยนะครับสำหรับสาวหนูน้อยมาเรีย แล้วก็เลดี้กาก้านะครับ ตอนนี้เรามาต่อข่าวกันที่อีริกแคลปตันกันบ้าง ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่รวยมาก ๆ เลยนะครับ เป็นนักร้องแล้วก็มือกีตาร์ขั้นเทพเลยแหละ เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมไปชมชีวิตไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าพอเพียงของเขานะครับว่าเขาทำอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ เรียกว่าเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จสูง มีทรัพย์สินมูลค่ารวมแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แต่สำหรับเอริก แคลปตัน มือกีตาร์เทพระดับตำนาน ยังคงใช้ชีวิตพอเพียงแบบติดดิน โดยยอมแบกเสื้อผ้าไปซักเองที่ร้าน ท่ามกลางความงุนงงของผู้พบเห็น ซึ่งตามรายงานระบุว่ามีคนพบเห็นเอริก แคลปตัน นักร้องมือกีตาร์ระดับตำนานวัย หกสิบห้า ปี อยู่ในชุดกางเกงยีนตัวโคร่ง สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำตาล เข้าไปอยู่ในร้านซักรีดที่ลอสแองเจลิส เอริก แคลปตัน ได้เคยถูกจัดอันดับโดย Sunday Times ให้มีชื่อเป็นนักดนตรีในอังกฤษที่ร่ำรวยที่สุดเป็นอันดับ สิบแปด หลังจากที่เขาสร้างรายได้จากการเป็นนักดนตรีมาหลายทศวรรษ สั่งสมประสบการณ์ในวงการ จนกลายเป็นหนึ่งในมือกีตาร์มากฝีมือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก โดยผู้พบเห็นเหตุการณ์ได้ระบุว่าเขาแทบไม่เชื่อสายตาตนเองที่คนดังและร่ำรวยมหาศาลอย่างเอริก แคลปตันจะมาอยู่ในร้านซักรีดแบบนี้ ติดดินมากๆเลยนะครับ ก็น่าจะเลียนแบบเหมือนกันนะ เอาล่ะ ตอนนี้เรามาต่อข่าวต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ ก็ เป็นข่าวของใครนะเนี่ยคุณผู้ชมให้ไปชมกันเองดีกว่าครับ
ดูเหมือนว่าหนุ่มไรอันเรโนจะเริ่มทำใจยอมรับกับการแยกทาง กับอดีตภรรยา
Uh, I think, you know, Betty White is a threat to, uh, to marriages everywhere, if you ask me,
คน สวยสกาเลตโจฮันสัน ได้แล้วหลังมี ข่าวว่าเขาเองได้เริ่ม สานสัมพันธ์กับนางแบบสาวผมบลอนด์สัญชาติเยอรมัน
and she needs to be stopped.
ระหว่างถ่ายทำหนังอยู่ที่แอฟริกาใต้ หลังจากแยกทางกับภรรยาเมื่อปลายปีก่อนไร อันเรโน
Yeah, you know, I signed her up for hockey lessons, and I asked her to apologize a lot more, but she just, none of these things she would really follow through on.
หนุ่มเซ็กซี่ที่สุดในโลกของนิตยสาร People ก็ ดูจะพร้อม แล้วสำหรับ ความรักครั้ง ใหม่ซึ่งล่าสุดมีคนเห็นเขาใกล้ชิดสนิทสนมกับสาวผมบ
Yeah, I tried, but she said, you know, I, I have a resume that you might want to take a look at, but I've done this before.
ลอนด์คนหนึ่งเป็น พิเศษระหว่าง ทำงานที่แอฟริกาใต้ กับการถ่ายทำหนังเรื่อง Safe House ที่มีเดนเซล
Yeah.
วอชิงตันร่วมแสดงอยู่ด้วย โดย สำนักข่าวต่างประเทศระบุ
Uh, the Funny or Die video was a documentary
ว่าสาวสวยคนนี้ก็คือนางแบบสาว
that we shot some time ago to really explore the outer reaches of Betty White's evil.
ชาวเยอรมัน แอกเนส ฟิช เชอร์วัย ยี่สิบสี่ปีซึ่งนอกจากจะร่วมรับ
And I feel like we, we mapped it.
บทเล็กๆในหนังแล้ว
We mapped it as best as we could.
เธอยังแวะเวียนมาที่กองถ่ายของหนังเรื่อง Safe House อยู่เป็นประจำ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการเดินทางมาหา
Well, it's hilarious.
ไรอันเรโน
That's the first and foremost thing.
พระเอกของ
And, uh, you know, Sandra Bullock hasn't been in a comedy for,
เรื่องโดยเฉพาะ ซึ่งข่าวครั้งนี้เกิดขึ้นใน เวลาใกล้เคียง
for a long time, and the re- there's a reason why she hasn't found one that she
กับที่มีรายงาน เรื่องรักครั้ง ใหม่ของสกาเลตโจฮันสันอดีตภรรยาของเรโนที่กำลังกุ๊กกิ๊กอยู่กับนักแสดงรุ่นพี่อย่างชอนเพลนวัย ห้าสิบ ปี ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าทั้งสองได้ควงกันไปพักร้อนที่กาโบซาลูคัสในเม็กซิโกอีกด้วย มาต่อข่าวกันที่ฮีซอลนะครับศิลปินจากวงซูเปอร์จูเนียร์นั่นเองล่าสุดก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับบนใบหน้าของเขาแต่ว่าเขาไปทำอะไรถึงมีอุบัติเหตุมีแผลที่หน้าต้องไปชมกันเลยครับ หลังจากที่ไปเปิดคอนเสิร์ตซูเปอร์โชว์สามที่เซี่ยงไฮ้หนุ่มฮีซอลสมาชิกวงซูเปอร์จูเนียร์ก็ต้องออกอาการเซ็งสุดขีดเมื่อแฟนคลับใจดีปาป้ายขึ้นเวทีกะให้เป็นของขวัญแต่ดันพลาดกระแทกเข้าที่หน้าศิลปินอย่างแรงหลังจากที่สมาชิกวงรายอื่นเคยเกิดอุบัติเหตุบนเวทีมาแล้วมาคราวนี้ถึงทีของฮีซอบ้างที่โดนแฟนคลับปาป้ายไฟเข้าไปโดนที่หน้าอย่างจังขณะที่เขากำลังร้องเพลงและหยอกล้อกับแฟนเพลงอยู่บนเวทีซึ่งหลังจากที่โดนปาเข้าที่หน้าอย่างจังแล้วฮีซอก็หยุดร้องเพลงทันทีแล้วเอามือกุมเข้าที่หน้าก่อนจะรีบเดินก้มหน้าหายไปหลังเวทีตามรายงานระบุว่าป้ายดังกล่าวทำเอาเขาเลือดออกและมีแผลที่แก้มซ้ายทางด้านซังจู
ศิลปินจากวง Mighty Mouse ก็ได้คลายความกังวลให้กับแฟนๆทันที โดยเขาทวิตข้อความว่าแฟนคลับซูเปอร์จูเนียร์ผมเพิ่งคุยโทรศัพท์กับทีซอเขาบอกว่าไม่เป็นอะไรแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง มันแค่มีแผลนิดหน่อย แต่ผมว่าเขาคงเศร้าและรู้สึก
เอาเป็นว่าก็เรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับที่รุนแรงไปนิดนึงนะครับสำหรับสาวสำหรับแฟนคลับของเขาเนี่ยครับเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมนะครับไปฟังเพลงกันก่อนที่ช่วงหน้านะครับแน่นอนว่าติ๊กกี้จะมาพบกับคุณผู้ชมในช่วงของ Knock In นะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอดใจรอสักครู่มีเพลงเพราะๆจากอีริค แคลปตันนะครับเขาดีดกีตาร์ได้เพราะมากๆเลยไปฟังกันเลยครับ
Would you know my name if I saw you in heaven? Wouldn't be the same if I saw you in heaven. I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand if I saw you in heaven? I'll find my way through night and day, 'cause I know I just can't stay here in heaven. Time can bring you down, time can bend your knee. Time can break your heart, have you begging please, begging please.
Beyond the door, there's peace, I'm sure, and I know there'll be no more tears in heaven. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Lord, I know I don't belong here in heaven.
Yes, I can see her. 'Cause every girl here wanna be her.